สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ G15 วันนี้เราก็อยู่ในเกมมินิกันนะครับ วันนี้ก็จะมา เปลี่ยนแนวใหม่จาก Minecraft กัน ขั้นแรกเราจะไปดูที่ตัวเราก่อนเลยครับ นี่ครับ ตัวเขาก็จะมีให้เลือกมากมายเลยครับ เดี๋ยวนี่ก็คือตัวที่ผมใช้อยู่ ตัวนี้ ตัวนี้ซอมบี้ ตัวนี้ใครไม่รู้นักบิน
น้องกินหยัง
ตัวนี้หุ่นยนต์ ตัวนี้ก็ ตัวผมเองสามารถไปแต่งตัวได้นะครับ นี่ครับแต่งทรงผมก็ยังได้ ใส่หนวดใส่เคราก็ยังได้ครับ ใส่เสื้อผ้าได้ด้วยครับ โอเค ต่อไปเราก็จะไปเริ่มเกมกันเลยครับ
Lock and load, Cadet.
มาแล้ว
Mechadoodle has control of all robot units. Stick with me. This could get ugly.
ระเบิดมันเลย ระเบิดมัน มันยิง มันยิง มันยิงเรา มันอยู่นู่นครับ มันเยอะ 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 เรื่องมาก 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 เรื่อง นี่ คือสิ่งที่เราต้องการ โอ้ย ใครว่าเล่นของแรง ตายเหมียน มีหวังตายแน่นอน ไม่ มันเล่นของแรงว่ะ แป๊บนึงครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นให้เล่นกับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ 3 2 3 นี่ครับ ให้คนหนึ่งเปิด hotspot ให้คนหนึ่งเปิด Wi-Fi ถ้าคนเปิด hotspot ให้กดรูป HOST ครับ ส่วนถ้าเป็นคนรับ Wi-Fi ให้กด LOIN ครับ ถ้าเป็นคนรับ Wi-Fi นะครับ คนรับ hotspot ให้กดตัวนี้ครับ Hot ครับ แล้วก็เลือกด่านได้เลยครับ ด่านที่เราต้องการ เวลาด้วยครับ เราจะเอากี่นาที 9 นาที เล่นได้กี่คน อันนี้เล่นได้กี่คน ผมเล่นคนเดียวก็ต้องเอา1คน เอา เขาไม่ให้เอา1คนนี่หว่า แล้วก็จะเริ่มเกมอย่างนี้ครับ แต่ของผมไม่มีเพื่อน แค่มารีวิวเฉยๆครับ นี่ครับ เขาก็จะให้หาเพื่อนครับ แล้วก็มายิง ยิงครับ เวลาหาเพื่อนแล้วก็ยิงครับ ยิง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  แล้วปืนมันก็จะร่วงมาให้เราครับ โอ้โห sniper ของแรง แต่นี่ผมไม่มีเพื่อน มันก็เลยไม่มีใครอยู่ในดินแดนนี้เลย นี่ อันนี้ก็หาโหลดได้ง่ายๆเลยนะครับ ใน Play Store ครับ เขียนไปเพียงเป็นภาษาอังกฤษครับ มินิครับ ถ้าใครรู้จักภาษาอังกฤษก็ค่อยเบาลงหน่อย แต่ถ้าใครไม่เป็น ก็ เดี๋ยวผมจะบอกครับ นี่ก็จะเป็นระเบิดติดตั้งครับ ตูมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่แหละครับ เขาก็จะมีแต้มให้ด้วยครับ สำหรับใครที่ชนะก็จะได้ยศครับ ยศเพิ่มขึ้น นี่ก็คือปืนเขาเรียกว่าปืนเลื่อยครับ แต่เราจะต้องระวังมันสะท้อนกลับครับ มันจะเด้งกลับมาไม่ละนั่นน่ะ นี่ครับ มันก็จะเด้งไปอย่างนั้นครับ นี่ เอ้ย โดนตัวเอง โอ้โห ได้-2คะแนนละ นี่ครับ ก็
งั้นบ่มีงัวมีควายบ่ว่า เทื่อคนไถนา
เขียนตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ ที่ผมกดค้างนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ เนี่ย เขียนว่า MINI MINI แล้วก็วรรค MILITIA นี่แหละครับ มินิครับ ก็สวัสดีครับ